จังหวัดลพบุรี Kick Off เปิดศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบบูรณาการทั้ง 11 อำเภอ รับลงทะเบียนขอความช่วยเหลือจากลูกหนี้ในทุกมิติ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น เวลา 9:30 น.ของวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ที่หอประชุมอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ จังหวัดลพบุรี ซึ่งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอำเภอทั้ง 11 อำเภอ ได้เปิดรับลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือปัญหาหนี้นอกระบบทุกอำเภอในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ต่อยอดการจัดระเบียบสังคม และปราบปรามผู้มีอิทธิพลให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า จากการตรวจเยี่ยมการรับลงทะเบียนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของพี่น้องประชาชนเป็นวันแรกที่ทางรัฐบาลให้ Kick Off พร้อมกันทั่วประเทศ ได้ค้นพบว่าปัญหาดังกล่าว เป็นปัญหาสำคัญของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากประเด็นปัญหาเรื่องการกู้เงินนอกระบบ ซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยที่มากเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่อนข้างมากแล้ว หลายคนมีความพยายามในการประกอบอาชีพ เพื่อที่จะเลี้ยงครอบครัว การส่งดอกเบี้ยและเงินต้น เงินกู้ต่างๆ ซึ่งยากที่จะผ่อนชำระได้ เพราะว่ามีปัญหาซับซ้อนภายในครอบครัว ในหลายเรื่องในหลายมิติ ตัวอย่างเช่น ทุกวันจะต้องส่งดอกเบี้ยเงินกู้แล้ว ยังมีปัญหาเรื่องที่จะต้องดูแลคนเจ็บป่วยที่อยู่ในครอบครัว มีปัญหาเด็กลูกหลานที่ยังเรียนหนังสือ ที่จะต้องส่งเสียรายวันอีก จึงเป็นเรื่องยากที่ครอบครัวในลักษณะดังกล่าว จะสามารถผ่อนชำระเงินกู้ต่างๆ ได้หมด ภายในระยะเวลาอันจำกัด หลายครอบครัวแทบจะไม่มีทางออกเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณ รัฐบาลได้กำหนดนโยบายดีๆ เช่นนี้ รวมถึงทางธนาคารออมสิน ที่มีโครงการที่จะให้พี่น้องประชาชน กู้ยืมเงินไม่เกิน 50,000 บาท ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.75 ต่อเดือน หรือร้อยละ 9 ต่อปี มาช่วยในการปลดหนี้สินต่างๆ ซึ่งในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับ และส่วนราชการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหล่ากาชาดจังหวัด สถาบันพระสงฆ์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้ร่วมกันบูรณาการทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยเหลือในมิติต่างๆ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถยืนหยัดอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีต่อไปครับ
วันนี้ผมพร้อมด้วยท่านปลัดจังหวัดนะครับ แล้วก็ท่านนายอำเภอโคกสำโรงและอำเภอเมืองลพบุรีเนี่ยผมได้ ไปตรวจเยี่ยมการรับลงทะเบียน การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของพี่น้องประชาชนเป็นวันแรกนะที่ทางรัฐบาลให้ kick off ทั่วประเทศเนี่ย เราได้ค้นพบนะว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญของพี่น้องประชาชน เป็นอย่างมากนะครับเป็นอย่างมาก เพราะพี่น้องประชาชนเนี่ยเราค้นพบว่า นอกจาก ประเด็นปัญหาเรื่องการกู้เงินนอกระบบ ซึ่งมี อัตราดอกเบี้ยที่มาก เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่อนข้างมากเลยนะหลายท่านเนี่ย เรายังค้นพบอีกว่า พี่น้องประชาชนเนี่ย แม้จะมีความพยายามในการประกอบอาชีพ เพื่อที่จะเลี้ยงครอบครัวการส่งดอกภาระดอกเบี้ยและเงินต้นเงินกู้ดังกล่าว แต่ก็ยากที่จะ ผ่อนชำระได้หมดนะเพราะว่าเราค้นพบว่าพี่น้องประชาชนดังกล่าวเนี่ยยังมีปัญหาทับซ้อนอยู่ภายในครอบครัวในหลายเรื่องในหลายมิตินะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ทุกวันจะต้องส่ง ดอกเบี้ยเงินกู้แล้วเนี่ย ก็ยังมีปัญหาเรื่องที่จะต้องดูแล คนเจ็บป่วยที่อยู่ในครอบครัวนะครับยังมีปัญหาเด็กลูกหลานที่ยังเรียนหนังสือ นะที่จะต้องส่งเสียรายวันอีกนะครับดังนั้นก็เป็นการยากที่จะครอบครัวในลักษณะดังกล่าวเนี่ยจะสามารถ ผ่อนชำระเงินกู้ต่างๆได้จบได้หมด ภายในระยะเวลา อันจำกัดเนี่ยยากมากหลายบางครอบครัวเนี่ย แทบจะไม่มีทางออกเลยนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องขอขอบคุณทาง รัฐบาลนะท่านนายกเศรษฐาเนี่ย ที่ได้กรุณากำหนดนโยบายดีๆเช่นนี้เกิดขึ้นนะฮะก็ขอบคุณทางออมสินด้วยที่มีโครงการในการที่จะให้พี่น้องประชาชนของเราเนี่ยได้กู้ยืมเงินไม่เกิน 50,000 บาทเนี่ยในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.75 ต่อเดือนเนี่ยหรือร้อยละ 9 ต่อปีเนี่ย มาช่วยในการปลดเปลื้องหนี้สินดังกล่าวผมเองในฐานะผู้ว่าการจังหวัดลพบุรีและทีมงานเนี่ย ในมิติด้านอื่นๆที่เป็นปัญหาสุขภาพปัญหาทางสังคมผมพร้อมทีมงานท่านนายอำเภอทั้งหลายนะเราก็จะบูรณาการส่วนราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหล่ากาชาดจังหวัดพัฒนาสังคมจังหวัดหรือแม้แต่สถาบันพระสงฆ์นะฮะเราจะบูรณาการทุกภาคส่วนกับองค์กรปกครองท้องถิ่นพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือในมิติอื่นๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถยืนหยัดอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีครับ สำหรับช่องทางในการลงทะเบียนนะ ผู้ที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนท่านสามารถถ้าท่านทำได้เนี่ยท่านสามารถลงทะเบียน นะเพื่อยื่นหลักฐานการขอให้ทางราชการช่วยแก้ไขปัญหานี้นอกระบบได้เลยนะครับแต่หาก พี่น้องประชาชนท่านใดเนี่ย ไม่สามารถมาลงทะเบียนได้ด้วยตนเองเนี่ยก็สามารถมาขอรับความช่วยเหลือได้ที่หน้าที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอนะฮะเรามีเจ้าหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกรวมถึงศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดเราก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ด้วยนะครับอันนี้ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะฮะว่าอยากให้ท่านมาแจ้งพวกเรามาลงทะเบียนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากท่านต้องการความช่วยเหลือจากธนาคารออมสินเนี่ยการมาลงทะเบียนกับพวกเราเป็นหลักฐานสำคัญเบื้องต้นนะที่ธนาคารออมสินจะใช้เป็นหลักฐานเบื้องต้นในการเข้าไปช่วยท่านในการให้สวัสดิการเงินกู้เบื้องต้น